บทสวดธรรมจักกัปวัตนสูตรอนุตตรังอภิสัมโพทิงสัมพุจิตวาตถาอคโตปัมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวาปวัตเโต लोके अपतिवात्मया यथाघाता उभो हन्ता पतिपति च मात्क्षिमा चतुषवालयसचेषो विशुधानथात्स्नाम् े सितां धर्मराचेना सम्मा शम्भोधि कृन्तनामेन विसुतां सुताम् Stantam patsseඒwamime suang समय भखौवा भारं विहरति इस् पतन मिखाय ताटखो भखवा पाञ्च कि भेखो bát chi tiền na nề vi ta pa yo chayaṅga mesu kama su khan ni kha nu jo ko he nu ka mo po tho ja ni ko anariyo anata san he toi jo chayaṅga na riyo anatta sanhito ete te pekawe ko an te anupakamma chima patipatana tatka te na ape sam ko thaja ko karanya yan karanya upasama ape ýa đề pa na ý sambo ata teka ta ma cha sa phe khau ma che ma pa te pa ta ý ý ý mẹ wa ariyo a tang kiko ama kuo xa yati tang samma tê tê samma sang kapo samma ma samma man to samma a samma samma sam sati samma sam

อริรยสสัจจังชาติเตทโตขาชาราเิตุกขามรนามเตโขังโสกปริเทวทโตขโทมาัสุปายาสาัปโขาอภิเยหิสัมปโยโคทขโขภิเยหิเวปโยโคทขโขยามปปจังมะรปะ เตามเปตัวขังสังคิเขตนาปานจบปาทานตาขันธาตุขังิทังโกปนาเพฆเวาตัวขัสมุทโยอริยสัจจังยายางตานหาปโนภเวกานันทิรากัสหกตาตัตราตัตราพินันทิเนสจยะท เททางกรมมาตานหาภาวะตานหาวิภาวะตานหาอิทางขอปะนาเพฆะเวทัวคันิโรทัวอริยสัจจัโยตัสาเยาวตานหายาเสสวิราคันิโรทัวจักขปาเตินศกุบุติอนาลโยอิทางข ปนเพคะเวตุวกนิโรธคามิเนปะติปะทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะขอสัยยะเทธังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชี Pe sama ວ່າရ mo samamā ສ te samamā s a m a จิตทางทุกขังอริยสัจจันติเมเพียะคเวะปัเพะอนนโตสุเตสุธมเมสุจักอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชญาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังขอปัญทังทุกขังอริยสัจ จังปะริยนใหญ่จันติเม่เพียข้าแหว่พ่อแอนันต์สุเตสุธรรมเมสุจักโขงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชญาอุตตปาทิอารอโกอุตตปาทิตังขอปัิทางโดขังคริยสัจจังปะเริยนญาตัง ติเมเพขเวโปเพอนันโนสุเตสุธรมเมสุจากุอุฏปาติญาณังอุฏปาติปัญญาอุฏปาติวิชาอุฏปาติอาโลโุอาุฏปาติอิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมเพขเวโปเพอนันโนสุเต โสทามเมสุจักโขุทปาติญาณอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชญาอุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขปณิทานตัวขาสมุทโยอริยสัสจังปะหาตาปันติเมผีคขเวโปแผ่นอนโนสุเตสุทามเเม จักขออุตตปาติญาณอุตตปาติปัญญาอุตตปาติเวชญาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังขอปณิธานตัวข้าสมุทโยอริยสัจจันปะเหนันติเมเพฆะเวปโปแผ่นนนโรตสุเตสุทามเมสุจักขออุตตปาติ ญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิเวชญาโุทะปาทิอาโลโกอุอทะปาทิอิทังโกะคันิโรทอะอริยสัจจันติเมลพิคะเวภะเพรอนันตสุเตสุทามเมสุจักุกโอทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิเว ชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังขอปานิทังตัวกันนิโรธาอริยสัจจังสาสิกาตาพันติเมเพฆเวโุเพอนันโนสุเตสุทามเมสุจารขออุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติเวชาอุตตปา ทิอาิอโลโก้อุตตปาทิตังขอปนิตังตัวขานิโรตติอริยสัจจังสัจจิคตันติเมเพขเวผูเปอนาโนตสุเตสุธรรมเมสุจังุกอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชฌาอุตตปาทิอาโลโกอุ้ ปฏิทังตัวกาิโลทักขามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมเพฆเวโปเตอนนโนสเถาสุธาเมสุจาโคตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาโอตปาธิวิชญาโอตปาธิอารโอโกุอตปาธิตังโคปนิทังตัวข้ นิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาทานิเมเพเขเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจัคุอุทปาติญาณอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชญาุทปาติอโลโกอุทปาติทางขอปาิทางตัวค่ะ นิโรธาคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมเทขเวโปเปอนันโตสุเตสุธรรมเมสุจาคขุขุทปาติญาณงอุทปาติปัญญาอุทปาติเวชญาอุทปาติอาโลโกอุทปาติยาวะเกวานจะเมเทขเว เอิเมสุจัตุสุอริยัสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสาคารังยถาบุตังยานธาสนังนาโสเวสสุทังอาโหสิเนวตาวะหังเพียทเวสะเถวะ่เกลโลเกสะมาระเกสะพระมะเกสะสมณปราหมณิยา ปัจจยะสัทว์มนุษยานุตรังสามมาสัมพุทเถงอภิสามพุทธปัจจนดาเสียงยาต่จะโคเมเพคะเวอเมสุสจะตัวสุอริยสัสเจสุเอวันเปริวัตังทวตัสสการังยาถาโพตังยาณธาสนัง โสวิโสทางอาโหสิอาทางเทเขเวสเทวะแกโลแกสมาระแกสปรมเกษสมณปรามานิยาปชายะสเทวะมโนสายอนุตตรังสัมมาสัมโพเทอภิสัมโพตุปัจจัญญาสิงญาณจะปนาเมธาสัน นังอุทปาติอโกปาปเมวิโมติอายามันติมาชาตินาติธานิปุนาภวติอิตมะวจัภะคะวะอาตมนาตันจักภะคียาเพโคภะคะวะตอตัสิตังอภินังโทหิมาสเมิจัปนาวะอยากการนาสัมิทานยมาเน อายะสัมมาตถานญญาสเวราชังเวตมะลังธรรมจากโคงอุตปาทิยังเกณฑ์เจสมุทย์ทรงมังสาปันตังนิโรตธรรมาณติปวะติเตตพระกวตาธรรมจากแกภูมิเทวาสาธมนุษสาวเสสเอตตามพรวตา Para nasyang espatane mikatha ya anotarang thamajang pawatiyang apatiwatiyang samane nawa pramane nawa tewe nawa mare nawa pramunawa

นางเทวานางสัตว์างสุตตวายามาเทวาสัตตมโนสเวสสุญญานังเทวานาสัตว์สุตตวะตุสิตาเทวาสัตตมโนสเวสสุโตสิตานังเทวานาสัตว์สุตตวเดมา านาลาเทเทวาสัะตมนนสาวเวสงิมมานาลาเทนางเทวานังสัตตังสตวะปารณิมิตตวาสาวตเทเทวาสัะมโนุสาเวสงปารณิมิตตวาสาวตเนางเทวานังสัตตังโสตวะปราม ปาริสัจาเทวะสัตตมโนสาเวสสุปรามาปาริสัจนาเทวานังสัตตังสุตตวะปรามาปรอยิตาเทวะสัตตมโนสาเวสสุปรามาปรอยิตานังเทวานังสัตตังสุตตวะมหามาม าเทวะสัตตมโนสาเวสรงมหาพรหมมานังเทวานังสัตตังสุตวะปเรตตาภาเทวะสัตตมโนสาเวสรงมาเรตตาภานังเทวานังสัตตังสุตวะอัปปมานาภาเทวะสัตตมโน าเวสงัปปมานางานังเทวานังสัตถังสุตตวะอภัสราเทวาสัตถมโนสาวเวสงัปปะสรานังเทวานังสัตถังสุตตวะปาริตาสุปาเทวาสัตถมโนสาวเวสงัปริตาสุปานัง thế hòa năng sát so thắng sở tuwa appamana supa thế hòa sát tham non sa we supa năng thế hòa năng sát thắng supa ket hakka thế hòa sát tham supa năng thế hòa năng อาเวหาพลาเทวาสัตมนนสาเวสรงเวหาพลานังเทวานังสัตตังสุตวะอาเวหาเทวาสัตมนนสาเวสรงอาเหานังเทวานังสัตตังสุตวะอัตาปาเทวาสัตมนนสาวเว สงอาตาปานังเทวานังสัตตังสุตวาสสุธานสาเทวาสัตถมโนนสวสุงสุธานสานางเทวานังสัตตังสุตวาสสุธานสีเทวาสัตถมโนนสวสุงสุธานเสนางเทวานังสัตตังสุตวั กเนธกาเทวาสัตมนนสาเวสมงเอตามพระขวตาคารานสียังอิสปตาเนมิขทาเยอนุตรังธรรมะจากังปวัตติยังอภัติวติยังสมเนนาวาพระมณ์นาวาเทเวนาวา

อิติหเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมลกาสสตออาภูคาจิอายันจะทัสาสะหัสสิโลกัฏาตุสังกามติสัมปะกามติสัมปะเวติอาปะมาโนจะโอลาโรอุปพาโซโลเกปาตุระโหสิอัติกรรม เทวเทวานังเทวานุภาวะอัตถโกภคะวะโุทานังโุทาเนสิอัญญาสิวัตโพกอนทานโยอัญญาสิวัตโพกอนทานโยติอิติหิทังอัญญาสัมมตโกนทานญาสานญากนทานโยตเววนามา i ah,